วันนี้ในอัปเดต Fortnite นะครับ เราจะมาทำการทดลองพลังคลื่นเต่านะฮะ ผมสงสัยว่ามันจะเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่านะครับ คือพลังคลื่นเต่าเนี่ยมันสะท้อนกันได้ใช่ไหม ต้านกันได้ เราจะมาลองดูนะฮะว่าในเกมเนี่ยมันจะต้านกันหรือเปล่านะครับ แต่ปัญหาก็คือ Creative Mode เนี่ยมันไม่มีคามิฮามิฮานะครับ คือผมต้องเข้ามาเล่นในโหมดปกติ แล้วก็ต้องตามเก็บพลังคลื่นเต่าก่อน แล้วก็มาทดลองนะฮะเขายิงกันอยู่ข้างหน้านะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำได้ไหม โหมด custom ก็ไม่มี คือมันต้องมี Creator Code นะครับ ซึ่งผมไม่เคยสมัครนะครับ Creator Code ของ Epic นะฮะ อ่ะ นี่อุตส่าห์ลากเบจิต้ามาเลยนะ เพื่อมาทดลอง แคปซูลอยู่ตรงนี้สองอัน ไป เราไปหยิบแคปซูลกัน กลางวงเลยก็ว่าได้ พร้อม <laughs> มา มาเพื่อหยิบแคปซูลเท่านั้น มาเพื่อทดสอบ คามิฮามิฮาอือฮึเรียบร้อย ไป ไปกันต่อ อยู่ข้างบนฮะ อยู่ข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองนอกวงแล้วกัน <laughs> ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัย โอเค แถวนี้น่าจะได้ มาลองดู เออ เฮ้ย มันต้านกัน มันต้านกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โอ้มันต้านกัน มันต้านกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใช่เลยพลังมันต้านกันฮะ โอ้ยกว่าจะเก็บได้ มา ฟิวชั่นกันหน่อย นี่คือการฟิวชั่นเพื่อ <laughs> เอาละ เราอยู่ในวง น่าจะไม่รอดเบจิต้า โอเค โอ้ยกว่าจะได้ ไม่ เราจะไม่ทิ้งนาย เราจะไม่ทิ้งนายเบจิต้า นายไปก่อนเลย เออ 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 <laughs> ปล่อยพลังมา โดนเบจิต้าก่อน แล้วก็เบจิต้าปล่อยมา นี่ไง จริงด้วย พลังมันต้านกัน แล้วก็อยู่ตรงนี้ เออ แล้วก็ระเบิดไป โอ้ <laughs> บอทวิ่งอยู่ข้างล่าง เขาทำอะไรกันเนี่ยสองคนนี้ เขากำลังทดลอง ใช้ได้แค่สามครั้งนะฮะ เสียดายโหมดครีเอทีฟคือมันใช้ไม่ได้ไง ถ้าโหมดครีเอทีฟใช้ได้นี่จะดีมากเลย จะได้ลองหลายๆอย่าง นี่ เต็มๆฮะ ครึ่งหนึ่ง อ่ะ มาดูอีกรอบหนึ่ง ปล่อยพลังไปปุ๊บ นี่ ถ้าเกิดตรงกันคือมันก็จะสะท้อนกัน แล้วก็ระเบิด โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ